ของเป็นอยู่เด้ อือหือ ไปถ่ายทอดสดจะ ไปถ่ายทอดสดจะมาฮ้อนแดดบ่เนอะ สับปะรดเหรอ
ยามเฮ็ดเวียกเวียกยามนอนอยู่ห่มบ่แดดจักเม็ด
ว่าสนอก ว่า เฮ็ดสูงมันได้วะ
ส่ำนั้นล่ะส่ำเคยเฮ็ดนั่นล่ะเฮ็ดหัวเจ้านั่นล่ะ
รอดบ่ได้ติ
สูงก็ต่ำก็เฮ็ดไปโลด เด้อ
อืม
ทางนี้
โอ้ยดับเลยเนาะ
ดับนี่ล่ะ เจ้านั่นล่ะ ใหญ่ซื่อๆ
ไปแต่งุ้มแห งูมีแหได้ปลาไว้เด้
ไปแต่งุ้ม เดี๋ยวปลาตัวใหญ่สิเฮ็ดมัดอันนี้ก็มัดให้มันแน่น
โอ้ย แดดแม่มันคักแต่วันนี้ แดดเอ้ยแดด แดดร้อนร้อน มันเข้ามาอีกทีเดียวนี่ โอ้ยนอ นอนอยู่ห่มมันก็ดีค่ะบัดมาเฮ็ดเวียกมันคือแดด นายเนาะ เออมันแดดลงไปมันบ่กล้าแดดเพราะมันมื้อแลงดอกสองทุ่มดอกติ มื้อแล้วบ่เช้าดอกก็ได้เฮ็ดแล้วไอ้ว่านี่ เฮ็ดไป ตามภาษาของมัน ตามคำ อือหือ มาตรฐานสากลมันต้องห่วงดอกยายเอ้ย แต่ว่าลมมาสิลมหมดบ่มาตรฐานสากลข่อย อื้อหือดีครับอีหลีมัดจะว่า มา หาบ่ได้เลยมันคืออันตรายนี่ แดดร้อน มื้อแล้วเขาก็เซาตัวเขาบ่รับจ้างผู้ใดแหม เว้ยมันเป็นนักมวยช่องเจ็ดสีพอดีมันเซาตัวเตี้ยเตี้ยเด้ เอาไปทางไหนละบัดเอากลมตัวเล็กตัวนี้ เอาสิติยาย ติ
ใต้ทางใต้ก็ได้
มันสูงโพดเนาะ บ่หลอดเลยก็สั้นผมไปนี่ก็แล้วเนี่ย ต้นมากัน มันสิ
แถวนั้นพร้อม
มันสิขึ้นถึงห่านบ่ล่ะยาย
เป็นสิบ่ขึ้นเถิงเด้อนี่
จักแล้วมันคือห่างสูงแต่ ก็เบื้องต้นนะเพียงเครื่องแข็งนี่เนาะที่มันขึ้นฮอดห่านเด้ ให้ห่านบักสูงคักกว่านี้
มันขึ้นฮอดกกไม้พุ่นเด่นนะ
มันหยังงอมไป แล้วเดี๋ยวปุ่นเมื่อวาน เดี๋ยวปุ่นเมื่อวานไว้ให้มัน งาม
คือคนนี้มันก็กัดรวดรวด
ใส่ปุ่นเป็นประโยชน์จักสิบคุ
ยามยางมันปวดกินตายมัน
เสี่ยววานของป้ากล้วยน้ำให้กล้วยงาม กล้วยพันเตี้ยข่อย มักบ่มักปุ่นใด แต่เจ้ามังกรยังมักเว้ย เอ้ยอึบอึบบ่มาตรฐานแน่แน่นอน แต่ว่าเราประกัน <laughs> ว่าสิล่มตอนไหน เสาขาดจังได๋วะอะไรก็ได้ โนขาด ยี่สิบสองปี เออ หมดแดงกับพ่อหมดแดง มันกัดก้นยังหมดแดงก็ได้ทั้งบ่อยู่ บ่อยู่ไผอยู่มันถ้าจะลงมงกุฎมา บ่จะลงมงกุฎ อยู่เมกอยู่อเมริกาพุ่นแหล้วเนาะ อึบเนี่ย อึบเนี่ยเรียบร้อย มันขึ้นสูงเนี่ยไปเรื่อย งัวเจ้าของยังงัวก็ได้โอ้ยงัวก็อยากกินน้ำเพราะงัว โอ้ย กันเม็ดบ่แล้วบ่เซาดอกคันนี้ว่าเฮ็ดแล้วฮ้อนมาเลยก็เดาละ น่ะมันก็ลงตัวปั๊บก่อนนะ อืม โอ้ อืม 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 โอ้เลียดข้าวเหนียวคนนักสู้ นักสู้คนตะละข้าม น้ำบ่ต้อง ใส่เข้าไปเลยแต่ละมืออึ๊บนี่แน่ เอ้ย อืม วางได้เนาะ นี่ซับเบอร์ อืม อืม ว่าได้ ทั้งปีก็โลคือกัน ปาดโทษแดดนะ โอ้สวัสดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้สวัสดีกันโดนแล้วล่ะตาหลายก็ยากภาระหลาย หารับจ้างดำนาเพิ่นอยู่ก็เลยบ่ได้คอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานปานใด ที่จะไปก็ไปตื่นขึ้นไปแจ้งทางนาพุ่นละ พักสิวางใดคันบ่ไปก็ได้บ่ได้เพิ่นสิเครียดให้แน่คิดแล้วเกิดมารับจ้างเขาก็ละ เกิดมาฉันมีแต่ตัวคือเพิ่นว่าลงเพลงมานั่นล่ะสิไปรับจ้างมาแต่ใดเท่าใด อืม อืม อ๋อคือว่าเขาหัวเนี่ย อืมตายกูตาย อึ๊บมา เป็นได้ มาเด้อเฮ็ดทานเสารถน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย มาจะมายามตะหลายก็ย้ายวีสิได้เอาเมียบ้านน้ำพวกถึงปุ๋ยอยู่เด้ ยังบ่ได้หวา คิดว่าก็มันเป็นหมากหรอกแต่ก็มันเป็นอยู่นะ สองปีแล้วมาก็สบายสบายอยู่ งอกงอกแงกแงกไปซั่นนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อืมแก้วมังกรกับปีนี้บ่ขอท่าเลยพี่น้องเอ้ยมันแก่แล้ว แล้วต้นยังเอาให้แห่อยู่ อืมอืมแล้วมันเหี่ยวมันแดดขาโพดต้นไม้ก็ได้ มันบ่คืออยู่ภูอยู่ผาเพิ่นภูผาเพิ่นว่าซั่นปลูกจังไดก็ได้กิน บ้านเฮาหดน้ำบ่จะว่า ย่างจะว่าขาลาแปลงแซงก็ยังได้อยู่ อืมก็จะว่าจังได๋ เราลูกเราเต้ามันบาปตัว อืมก็ยามพอสิเหล่าสิมาสู่ไฟกินไข่แน่บ่ได้ดอก โอ้ยอืม มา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  ไม่ช่วยกันนี่ ที่แล้วไงอือหือ อืม ไปทางไหนล่ะซ้ายขวาหัน อันวางไหนล่ะ อึ๊บ ปวดไหล่ปวดแขน หมากลิ้นฟ้ากับปีนี้เป็นหมากบ่ได้เลยแมงกินนุ่นให้ แมงกินนุ่นกินเบิดแอ่งแสงดอกมันน่ะ บ่ได้พอหน่วย เอ้ย อืม ฮ้อนแดดฮ้อนเอาโหดพี่น้องเอ้ย เอาเอารถ วิวางได้ อืมว้ายไม่ต้องสู้แล้วมึงแดดรถอุ้ยเอ้ยแดดคักแดดเนี่ยกันไม่บ่ได้ก็อยากแล้วหาที่ต้องไม่ไปสละละกันแล้วแล้วหาหญ้าให้ง่อยคุ้ยไปสละอุ้ยเอ้ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา <coughs> ที่รับจ้างมันทีละอึ๊บเนี่ยรับจ้างของเจ้าของดอกวะอึ๊บเออก็สามหัวมันมันบ่ยุ่งยากดอกมันนี่ขึ้นไปคือก็กุกไม้แต่ไปคอมันยังขึ้นได้นะว่าตอนงามขึ้นมามือก็ไปหมดละบ่ขึ้นพ่อไหมไปไข่ปลูกใส่เงาเงาแล้วหาต้นหาต้นมันสิพอดีลงโตเลยให้มันหนาขึ้นเฮียนสะดองอะนะอยู่ภูเรียนั่นน่ะคือเฮียนเราให้ปลูกเพราะปลูกข้างต้นเดียวเลยหาหกต้นแล้วใส่กันเลยเออใส่เงาเดียวมันใหญ่โพดแล้วมันก็ต้นละสองต้นอยู่วะมันอยู่ภูเรียมันก็นั่นโพดเลยนี่บ่บ่ภูเรียหรอกภูสารคามนี่โอ้สารคามมีภูเนาะบัดนี้เนาะสารคามมันมีภูเขาหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีภูเขามีแต่คันแท่คันแท่ใหญ่โอ้ยมันมันแล่นไหลตัวนี่เด้อย่างหยังฮอดตัวฝุ่นแต่วันฮอดฝุ่นฮอดเลยอืมไปแล้วใกล้ขึ้นห้างไปแล้ววันเสาแห่งเสาขวนก็บ่ได้กินหรอกเพราะกดน้อยดอกอุ้ยเอ้ย <laughs> อัดจังไดคนเฮ็ดเวียกอยู่หากินคนเลยอืมอืมแต่มายามพยายามพอว่าโอ้เป็นจังซี่ติพ่อสิว่าเด้อืม <laughs> มีแต่สิไปต้นน้ำหาปลาแล้วล่ะเขาฮ้อนน่ะต้นน้ำปูหาปลาโลดแล้วอืมเอ๊ะก็เฮ็ดคือกันนี่ล่ะมันก็เฮ็ดซิกแซกลงไปตัวนี่ดิมันก็ถึงแล้วเด้นี่ตัวตัวนี้ก็ต่อเอาตัวเนี่ยดอกอยู่กับหัวคนดอกบนหัวธรรมดาหัวคอมพิวเตอร์เด้สามารถขุดได้เด้เออต้นนกกระโดดก็ตายลงหลายแล้วล่ะงาตายเห็นบ่อุ่นตายเอาเหยาะอยู่สูงน่ะตายจะได้ซื้อได้โบจักโตแล้วปีหน้ายังได้ก็ซื้อได้ละปีนี้ละอืมอืมแดดร้อนเนาะหนานอนเว้นในแดดแบบนี้เนาะยายมันอาจจะมาสู่แบบนี้เลยนักสู้นี่ อากาศมันร้อน ถึง ถึงพอดีแล้ว อืมยังเอามันงามแต่นะ งามแล้วก็สูงซะละ อืมโอ้ ห่อนคักห่อนแน่ ห่อนคักห่อนแน่มาวัดป่าเด้ออุ้ยเอ้ย พอสิพาบ้านป่าเนี่ย น้ำกำลังหน่อยๆค่ะน้ำไหลบ่ได้กินมันมาง่ายเด้ แต่ว่าบ่นั่นหรอกว่าเฮ็ดแหดุดศอกซื้อกระถือดอก ปลา ว่านยาก ติดแหทั้งศอกปั๊บถือปุ๊บหลด เอ๊บอืม อืม อ้าว โอ้มันก็สูงทีเดียว เอ๊บ วันถึงมาถึงนะ ถึงพอดี เออ ต้นอ้อยต้นกล้วยขิงกำลังสิแพร่สิขึ้นแล้วกล้วยเตี้ย กำลังสิออกปีแล้ว มันก็ธรรมดาละมันหาขั้วหาหมองมัน <laughs> มันขั้วหาหมองมันเดี๋ยวมันก็มันของมันเอง มันท่านแหนนมันมีแนวทับน้องอันนี้มีแนวทับมันก็แหนนลงตัว ลงบุกเสาลงมาทับบางเบียงกันบนแหนนปิ๊กเราเดี๋ยวนี้ อืม อืม นี่ ได้ ลักหนึ่งข้างในหรอ บุญหลักสามอยู่ในใน บ่พอตัดไม้เบี้ย ไม้ไผ่เบือดมาท่านในมัด
ข้าวหมดแดงขาดได้เราไปกิน
อุ้ยแต่งไว้ตั้งน้ำให้ลายมือแล้ว พอฝนตกเลยไปตักใส่ว่าน้ำบกมาจากได้ป่ะ คือบ่หอดวะหอดวะ เฮ้ย
บ่เป็นหยังดอก เฮ้ย มานี่
ไม่หมดแล้ว ไม่หมดเลย
ผากเลย
มันขอสิ
อืม
พายมันนังมั่ง
ผากโลด
มันกระหยิบน้อยลูกนนสมบัติน่าทุกอย่างเล่น้ำเกลือจากน้องสมบัติ ทุกร้อยทำไว้ทำได้ธนาคารลอย โอ้
ตายเดียดอยู่ดอก เดียดคักปานเนี่ยลองเบิ่งเจ้าทิเต้
ยังมือเดียด ไม่เดียด ตกลงกันเนาะ
<laughs>
หันมาบอกบดบักคักนะ
เอาบัดเฮ็ดเวียกมันบ่บดเนาะ
มันนอนเหรียญอุ่นไหม วันนี้ห้อนมาคักแล้วว่าสั้น โอ้ หอนรถ เรียนผูกวะ โอ้ยเนาะ
บ่เว้าแหมตาหลายเจ้าก็เว้านี่แหม
ฝนก็บ่ตกบ่ลง มันสิสูบน้ำก็คือยังสิตกอยู่นี่ มันเป็นจังไดอีกล่ะ ว่าสิสูบน้ำได้เข้ามื้ออื่นเฮ็ดจังไดก็ต้องได้สูบ บ่ตกตกก็ตามมันฝน บ่แล้วเขามันสิแห้งคักไปแล้ว ฝนบ่ลงมา คืออยู่ในกรุงเทพกรุงไทยฝนตกดีทางกรุงเทพ แต่มองคนเฮ็ดเวียกมันก็บ่ตก ไปตกได้แต่ในกทมอยู่หั่น บัดหม้อข้อคือบ่ตก
ผากไปเลยผากไปเลย
เจ้ามาจากไสหูหม้อข้อนี่เนาะ เจ้ามาจากมาตาข้ามเนาะอันนี้ <coughs>
เว้าไปเว้าไปตัวเนาะ
โอ้แม่นตัว ฝนตกที่กทมเห็นว่าล่ะ บัดนี้หม้อข้อมันคือบ่ตกกันเด้ ดีแม่น
โอ้ยเหลี่ยมตา
หืม ฮ้อนไปไอ้
ฮ้อนบ่
มันเคยเด้อผู้นั่งอยู่ห่ม
นางห่มสติ
ตากแดดนี่ติ บ่จักเขาห่มก็แล้วแต่มันดอกวะ เนาะ นี่นักต้องพักผ่อน จะรีบสนใจไปไหน
เฮ็ดไปโหลดมันสิบ่แล้ว
มา บ่แล้วไม่ไฟมันก็เข้าตัวนี้อย่างอย่าง นี่ดิหยังดอก
เดี๋ยวพอข้าวบ่
หมอมันแดงอยู่ไข่ตัวนี้ครับ
โอ้ยมันสิมาเฮ็ดห้างใส่ มันสิมาเฮ็ดห้างใส่หมดแล้วก็ว่า
นี่หมากที่มันไข่ที่เราเป็นที่ใบ ตามม้วนเพาะ ที่ว่าน่ะ อ้า
ก็ เป็นเขี้ยกำลังขึ้นต้น กำลังขึ้นยอด เสาวรส โอ้ไม่เทียบ นั่งเป็นต้นงาม โอ้ไม่เทียบ อาทิตย์
งามงามไปแล้ว
ก็คือว่าปากอาทิตย์
ปากเปียกเว้ย แดดนะ
มันล่มแล้วมันล่มแล้วแดดอยู่มันล่ม
ยังบังฟ้าใหม่ก็
ล่มแล้ว
บังฟ้าฝ่าย บังฟ้าใหม่ฟ้าไหล แล้ว
ไปใส่อีก แปลวไม่ ย่างแป้วโลดข่อยนักแบกนักคักโพด
โอ้โหมาก
พอมาบ่หอดแล้วเนาะข่อยก็ทิ่มไว้ทั่วทีบนั่นแล้ว
พ่อเราก็คิดแล้ว มันถึงลุงยังตายตัดไม่ใช่ไหม
ฮะ
แข็งแล้ววันก่อน ตัดไม่ยากหรอกไหมแป๊บเดียวแล้ว มีสามลำ แน่นอนเนาะ
สร้างจังไดเนาะ นี่ตัวนี้ งาม กำลังเท้าเขี้ยขึ้น ยากหลายบ่ได้มาเห็ดข้างเห็ดนี่ให้ บ่ไม่ทิศ ก็คือบ่ปาก
โอ้ยสีปากเนาะ มันห่อนแห้ง
ฮ้อนหยัง
มันต้องใส่ใหม่ หลายจุดนี่พ่อ มันขึ้นแน่นอน มันขึ้นหรือเป็นหลังแล้วมันก็ไม่ยากหรอกที่หลังง่ายๆอดอดเดียว ที่หลังไว้แล้ว
ก็ต้องเว้าไปเนาะ
ใส่ใหม่มาใส่อีก ดังถึงมันตรง มันเดี๋ยวรักมันคำไปยังไงคำคำหันคำนี่ละ คำหันสองแล้วก็มัดอีกมันแข็ง เราจะมองเรื่องกบมันจะมองเรื่องของข้าง
โอ้ยเลี้ยงกบวันนี้แหม
เลี้ยงกบไหม เลี้ยงเพราะมันห้องคนต้องมาแบบแบบแบบ
เลี้ยงในท้อง
เออหมดเลยไหมยาย ไปทำนี่จะไหมห้อง
บ่พ่อนะ
บ่
พ่อก็เศร้าตัวไปเอางัวกินน้ำ
ทำไม ฮะ งูใส่หนักก่อน หัวห้องเลย รุ่นยังว่ากันไหมมือนี่พักตั้งนี่ ยุติแล้วเนาะ
จักแล้ว
มาจากเลยตรงไหน ยุติแล้วคือโซ่ตัวเห็นป่ะ มันนี้เขาก็แปลว่าใส่น้ำ ใส่น้ำแล้วก็สิตัดหญ้าออก
เดี๋ยว
เอาทีเด้อพอกันคลิปไหมเด้อพี่น้องเอ้ยบายบายตัดสลายกับต้นบัก สับปะรด คลิปหน้าพอกันไหม ให้ถือในทุกคนบายบาย